เพียว อัจฉราพร คงยศนะคะออกมาเปิดใจสัมภาษณ์ค่ะหลังจากจบการแข่งขันซึ่งชนะโปแลนด์มาได้นะคะสำหรับการสู้ศึกกันในวอลเลย์บอลหญิงโอลิมปิก 2024 รอบคัดเลือกค่ะซึ่งเพียวเนี่ยก็ออกมาชื่นชมรุ่นน้องอย่างวิภาวี ศรีทองนะคะสำหรับฟอร์มการเล่นซึ่งนอกจากเพียวจะชื่นชมแล้วก่อนหน้านี้ก็มีโค้ชเนี่ยก็ออกมาพูดถึงเหมือนกันสำหรับฟอร์มการเล่นของวิภาวี ศรีทองนอกจากเสียงชื่นชมจากทั้งสองคนนี้แล้วนะคะจะบอกว่าเธอคนนี้มาแรงจริงๆได้รับเสียงชื่นชมเป็นอย่างมากเลยนะคะสำหรับแฟนๆลูกยางสาวไทยค่ะดูจากในคลิปที่ให้สัมภาษณ์ก็เรียกว่ายิ้มไม่หยุดเหมือนกันนะคะสำหรับวิภาวีค่ะจะบอกว่าวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยของเราเรียกว่าโชว์ฟอร์มสถานโลกไปเหมือนกันนะคะในศึกวอลเลย์บอลหญิงคัดโอลิมปิก 2024 กลุ่ม C ค่ะซึ่งเป็นการแข่งขันนัดที่ 4 นะคะที่แข่งขันกับโปแลนด์ซึ่งก็สามารถเอาชนะมาได้ค่ะซึ่งการชนะในครั้งนี้นะคะถือว่าเป็นการเก็บชัยชนะเป็นนัดแรกในรายการนี้ซึ่งมี 2 นักตบสาวไทยที่มีผลงานยอดเยี่ยมทำแต้มสูงสุดให้กับวอลเลย์บอลหญิงแล้วก็ได้รับเสียงชื่นชมกันเป็นอย่างมากเลยนั่นก็คืออัจฉราพร คงยศทำไปได้ 22 คะแนนแล้วก็อีกหนึ่งคนก็คือวิภาวี ศรีทองช่วยอีก 17 คะแนนค่ะซึ่งจากชัยชนะเหนือโปแลนด์นะคะทำให้นักตบสาวไทยของเราค่ะขยับขึ้นมาอยู่อันดับที่ 5 ของตารางคะแนนล่าสุดวอลเลย์บอลหญิงคัดโอลิมปิก 2024 กลุ่ม 4 ด้วยผลงานลงสนาม 4 นัดชนะ 1 แพ้ 3 มี 2 คะแนนพร้อมกันนี้ค่ะยังมีคะแนนสะสมโลกเพิ่มขึ้นอีกนะคะบวก 9.68 คะแนนเป็น 209.71 คะแนนอันดับโลกล่าสุดนักตบสาวไทยของเราขยับแซงเบลเยียมนะคะขึ้นมารั้งที่ 13 ของโลกเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะหลังจบเกมนะคะเพียว อัจฉราพร คงยศได้ออกมาให้สัมภาษณ์เอ่ยชื่นชมแล้วก็ยกย่องมดวิภาวี ศรีทองที่เป็นอีกหนึ่งกำลังสำคัญในการพาตบสาวไทยสยบโปแลนด์คาบ้านค่ะซึ่งเพียวบอกว่าวันนี้2หรือว่าวิภาวีนะคะเก่งมากๆเลยที่สามารถลงมาแล้วช่วยทีมได้ดีมากๆก็อยากให้น้องเก็บความรู้สึกแบบนี้ให้เป็นความทรงจำที่ดีแล้วก็พยายามต่อในทุกๆแมตช์ที่มีโอกาสหนูเชื่อว่าน้องสามารถไปได้ไกลกว่านี้อย่างแน่นอนค่ะดีใจกับเพื่อนร่วมทีมทุกคนดีใจกับโค้ชดีใจกับทุกคนที่เราแบบไม่ยอมแพ้เลยต่อให้เราจะแพ้มา3แมตช์ติดแล้วแต่ทุกคนยังพยายามสู้ต่อไปแล้วก็ยังอดทนต่อให้วันนี้มันจะมีบางช่วงที่เราทำได้ดีแล้วก็บางช่วงที่ทำได้ไม่ดีนะคะแต่ว่าทุกคนก็ยังเชื่อมั่นซึ่งกันและกันแล้วก็สามารถคว้าชัยชนะได้สำเร็จก็ดีใจมากๆค่ะ
ค่ะ วันนี้สองเก่งมากที่สองสามารถแบบว่าลงมาแล้วก็สามารถช่วยทีมได้ดีมากๆค่ะ ก็อยากให้สองเก็บความรู้สึกแบบนี้ แบบอย่างเงี้ยค่ะ ไปให้มันเป็นความทรงจำที่ดี แล้วก็พยายามต่อในทุกๆแมตช์ที่มีโอกาส หนูเชื่อว่าน้องสามารถไปได้ไกลกว่านี้ค่ะ แล้วก็ ดีใจกับเพื่อนร่วมทีมทุกคน ดีใจกับโค้ชดีใจกับทุกคนที่เราแบบ ไม่ยอมแพ้ต่อให้เราจะแพ้มา3แมตช์ติดแล้ว แต่ทุกคนยังแบบพยายามแล้วก็สู้แล้วก็ยังอดทน ต่อให้วันนี้มันจะมีบางช่วงที่เราทำได้ดี และบางช่วงก็ทำได้ไม่ดี แต่ว่าทุกคนก็ยังเชื่อมั่นซึ่งกันและกันค่ะ แล้วก็สามารถเอาชัยชนะไปได้ก็ดีใจมากๆค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เอาพี่พูดหมดแล้วอะ
ไม่เป็นไรค่ะ
โค้ชนะคะเป็นไงวันนี้
ค่ะก็วันนี้หนูรู้สึกแบบ happy มากๆ รู้สึกว่าทุกคนในทีมอ่ะเหมือนส่ง energy ส่งพลังให้กันอ่ะแบบเหมือนเชื่อว่าเราอ่ะจะทำได้อะไรเงี้ยคือแบบเราไม่ทิ้งเลย คือเรา สู้กันแต้มต่อแต้มถึงแม้ว่าเราจะโดนนำแต่ว่าเราอะ พยายามที่จะสู้พยายามที่จะ ทำให้ได้ในแต่ละ point อะค่ะให้มัน เลิศ